ระวังนะครับ เห็นไหมคะ เขาปลูกองุ่นนะคะ ที่เลื้อยๆข้างบนน่ะ คือต้นองุ่นนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ก้อยก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ว่าสวนสาธารณะของญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างนะคะ มีหลายแห่งค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าแต่ละแห่งก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เกงกิจะสนุกขนาดไหนนะคะ ในการที่มาเที่ยวสวนสาธารณะนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆก้อยพาเพื่อนๆมาดูนะ อพาร์ตเมนต์ที่หนึ่งค่ะ เขาปลูก เขาอยู่ชั้น3นะคะ ชั้นบนสุดเลยนะคะ แล้วเขาก็ปลูกองุ่นได้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมนี่ตรงนี้ ที่นี่ เห็นไหมคะ เขาปลูกองุ่นนะคะ ที่เลื้อยๆข้างบนน่ะ คือต้นองุ่นนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นองุ่นพันธุ์อะไรนะ เพราะว่า มันไกลอ่ะ เนี่ยค่ะ อยู่ชั้น3คอนโดนะคะ ก็ยังปลูกองุ่นได้นะเพื่อนๆ สุดยอดเลย ก็อยากรู้มากๆว่าเขาใช้กระถางขนาดไหนนะ แต่ก้อยคิดว่าเป็นกระถางไซส์ใหญ่สุดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูว่าอยู่คอนโดก็ยังปลูกองุ่นได้นะคะ เพื่อนสวนสาธารณะมันจะอยู่ใกล้ๆกับซูเปอร์นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นบริเวณตรงนี้คือซูเปอร์นะคะซูเปอร์ก็ เนี่ยค่ะเดี๋ยวให้ดู เนี่ยค่ะซูเปอร์มันจะมีซูเปอร์อาหารสดนะคะ มีร้าน100เยน มีร้านยา ร้านทำฟัน นะคะ เนี่ย แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงข้ามกันตรงสีแดงๆอ่ะ มันเป็นโรงเรียนอนุบาลขนาดใหญ่เป็นของเอกชนนะคะ ค่อนข้างที่จะหรูหราหมาเห่ามากเลยนะคะ นี่แถวนี้ แล้วก็มีซูเปอร์นะคะ ถัดมาจากซูเปอร์ค่ะ ก็เป็น สวนสาธารณะ อันนี้ไม่ใหญ่มากนะคะ ไม่ใหญ่มาก แต่ว่าไม่เล็กนะคะ ก็พอสมควรนะ ขนาดกลางเนี่ย น้องลิงอยู่ในนั้นล่ะค่ะ น้องลิง เดี๋ยวเราข้ามกันไปดูนะคะ เนี่ยค่ะ ก้อยเดินมาตรงนี้จริงแล้วมันทางเข้ามันเข้าได้หลายทางนะคะเพื่อนๆ แต่ที่ก้อยพาเพื่อนๆมาคือมันใกล้ที่สุดนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ พอเดินเข้าไปนะ มันก็จะมี เด็กมาเล่นของเล่นนะคะ เนี่ยจะมีของเล่นสำหรับปีนป่าย ก็มีนะคะ แล้วก็มี เป็นอันนี้ด้วยค่ะ เป็นพวก สะพานบันไดเลื่อน ของเด็กอะค่ะไว้ปีนป่ายนี่นะคะ ส่วนเกงกิอยู่ทางนู้นนะคะ ทางนู้นจะของเด็กเล็ก ก็จะค่อนข้างที่จะ safe เนี่ยค่ะ ของเล่นอันนี้ของเด็กโตนะคะ จะสังเกตว่ามันจะค่อนข้างโลดโผนนะคะ แล้วก็ มันจะไม่ค่อย safe เท่าไหร่ เหมาะสำหรับเด็กอายุโตนะคะ ประถมแบบนี้ขึ้นไปค่ะ เด็กอนุบาลจะอยู่โซนนู้นนะคะ โซนนู้น แล้วก็มีเครื่องออกกำลังกายของคนแก่นะ มีเด็กมาเล่นของเล่น นี่ค่ะ พี่โจกับเกงกีอยู่โซนเด็กเล็กนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นบ่อทรายนะคะ บ่อทราย เนี่ยค่ะ สำหรับมาตักดินเล่นกันนะคะ ที่นี่จะมีเขาเรียกว่า พวกแบบจิตอาสานะคะ พวก โบราณเทียค่ะ มาเก็บขยะแล้วก็มากวาดให้นะคะ แต่เขาไม่ได้ทำทุกวันเขาทำอาทิตย์ละ1 ครั้งนะคะ มาช่วยกัน เนี่ยเด็กบางคนก็มาขุดดินไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่ของเด็กเล็ก เด็กเล็กก็จะมี ของเล่นของเด็กที่มันค่อนข้างจะปลอดภัยค่ะ ไม่ค่อย โลดโผนโจรทะยานนะ เอ็งกีสวัสดีลุงป้าหน่อยครับ บ๊ายบายคุณลุงคุณป้าหน่อยครับบ๊ายบาย
这个还什么的？
เจ้านี่ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็ มี ตู้ขายน้ำอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวไปดูกัน พอกินเสร็จแล้วก็จะเนี่ยค่ะ มีที่ทิ้งนะคะ ตรงนี้ก็จะมีบอกแผนที่นะว่ามีอะไรบ้างนะคะ สำหรับสวนสาธารณะที่นี่ อ๋อ ที่นี่ก็มีนะคะ นี่ ระบบ ตู้อัตโนมัตินะคะ ใส่แบงก์ก็ได้ ใส่เหรียญก็ได้นะ ใส่แบงก์ก็ได้ ใส่เหรียญก็ได้ ราคาก็อยู่ที่100 เยนก็มีนะคะ แบบเย็นก็มีแบบ เย็นนะ อันนี้มีแต่แบบเย็นนะคะ เครื่องนี้บางเครื่องก็จะมีแบบเย็นด้วยแบบร้อนด้วย นี่ค่ะ ห้องน้ำของสวนสาธารณะนะคะ จะเป็นแบบนี้ ส้วมซึมนะคะส้วมซึม แบบนั่งแบบยองนะคะ แต่พูดถึงก็สะอาดนะคะเพื่อน แบบนี้ แล้วก็มีของผู้ชายผู้หญิงนะคะ แล้วก็ห้องน้ำสำหรับคนพิการก็มีทุกที่นะคะ เนี่ยค่ะของพิการ โอเทอะไรนะคะแปลว่าห้องน้ำนะ อันนี้ของผู้หญิงผู้หญิงก็เหมือนกันค่ะ แต่ละจุดก็จะมีม้านั่งนะคะ ให้นั่งนะสำหรับ คนแก่ชอบมานะคะ แล้วก็มีเครื่องออกกำลังกาย สำหรับคนสูงอายุ ที่นี่เขาจะใส่ใจคนแก่กับเด็กอะค่ะ ค่อนข้างจะใส่ใจคนแก่กับเด็ก ส่วนวัยทำงานก็ไปทำงานหาเงินนะคะ ภาษีแพงมวกนะคะมวก เนี่ยค่ะ เครื่องออกกำลังกายของเขานะ ส่วนใหญ่ในสวนอันนี้นะคะก็จะมีพวก ต้นไม้มีผลไม้ด้วยนะคะ บางสวนก็จะมีผลไม้ด้วย พวกผลไม้กับพวกต้นไม้ที่มันอยู่ที่สวนสาธารณะนะคะ เราสามารถเก็บเอาไปกินได้นะคะเพื่อนๆถ้ามันหล่นนะ หล่นพื้นนะ แต่ไม่ใช่ปีนขึ้นไปเก็บอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะ แต่ถ้ามันหล่นพื้นเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บเอาไปกินได้เนาะ เก็บได้นะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะมีอธิบายบอกทุกอย่าง ส่วนนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ชอบคือแต่ละส่วนนะคะเขาจะมี บริเวณให้กินน้ำนะ มันจะเป็น น้ำดื่มได้อะค่ะ น้ำดื่มได้ น้ำประปาของเมืองนี่แหละค่ะเนี่ย อย่างเงี้ยนะคะ เอาไว้สำหรับเวลาเราเหนื่อยเราก็มีน้ำเนี่ย น้ำ เห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหม เปิดนิดนึงมันก็พุ่งอะนะคะ พุ่งปี๊ดเลย แล้วก็กินน้ำจากตรงนี้นะคะ ไม่ต้องใช้แก้วนะ ใช้ปากรองได้เลย อีกรอบหนึ่งสนุกเนี่ย แล้วก็มันก็จะมีนี่ค่ะตรงนี้ อันนี้สำหรับล้างเท้าล้างมือนะคะ เวลาที่เราไปเล่นดินเล่นทรายนะคะ ก็ล้างที่นี่ได้ ล้างอุปกรณ์เล่นทรายนะของเด็ก เนี่ยค่ะ น้ำที่นี่เป็นน้ำดื่มได้นะคะ น้ำของประปาของญี่ปุ่นดื่มได้นะคะ ถามว่ามันอร่อยไหมก็ไม่ได้อร่อยมาก มันมีกลิ่นนิดนึงค่ะ กลิ่นคลอรีนนิดนึง แต่เขาก็ confirm ว่ามันกินได้นะคะ นะคะ โอเค เนี่ยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสวนสาธารณะของญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสมาญี่ปุ่นก็ลองมาแวะเที่ยวดูนะคะ พักผ่อนหย่อนใจนะคะ โอเค เดี๋ยวก็พาไปดูน้องลิงนะคะ น้องลิงเล่นของเล่น โอ้โห เก่งกีดปีนใหญ่เลย ปีนได้ไหมครับ จริงๆแล้วตรงนี้ของเล่นของเด็กโตนะคะ ใช่ไหมคะพี่กิ ที่นู่นเด็กเล็ก กิมัน อยากลองตกตุบตกตุบ เก่งกี ระวังนะครับ เก่งกีกำลังจะไปไหม ค่ะคลิปนี้ก็มาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ